นะครับอยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องการศรัทธาในวันอาคิเราะห์ต้องศรัทธา เรื่องใดบ้าง ต้องศรัทธาอย่างไรล่ะ
คือการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เนี่ย
ทับศัพท์ก่อนอาคิเราะห์คือ
อาคิเราะห์เนี่ย อาคิรแปลว่าวันสุดท้าย
อืม
คำว่าวันสุดท้ายในที่นี้คือแปลว่ามันไม่มีวันไหนหลังจากวันนี้อีกแล้ว
อืม
เรียกว่าวันสุดท้าย
ครับ
เรียกวันอาคิเราะห์วันกิยามะห์
ใช่วันสิ้นโลกนี่ใช่ไหมถ้าเกิดเราจะใช้ทำแบบสากลทั่วไป
วันสิ้นโลกถ้าเป็นวันสิ้นโลกแปลว่าโลกดุนยาจบ
วัน วันกิยามะห์ ครับ
กิยามะห์ก็แปลว่าวันแห่งการฟื้นคืนชีพ
ครับ
มันจะเป็นรอยต่อ
อืม
แปลว่ามันเป็นวันมันเป็นถ้าวันอาคิเราะห์แปลว่าโลกหน้าไปง่ายๆ
ครับ
เพราะมันไม่มีวันหลังจากนี้อีกละ
อืม
ทีนี้ความเชื่อเขาเรียกว่าอัลอีมานบินเจามิลอาคิร การอีมานในวันสุดท้ายเนี่ย สำคัญมาก เป็นหนึ่งในรุกลอีมาน
ต้องเชื่อนะ ถึงแม้มันยังไม่เกิดก็ต้องเชื่อ
ต้องเชื่อครับ
ถ้าไม่เชื่อนี่มีปัญหากับอีหม่านของตัวเองแน่นอน
ไม่เชื่อรุกลอีมานรุกลอีมานเนี่ย
หลักศรัทธา
มันมี6ประการ ไม่เชื่อ1ใน6ก็เท่ากับไม่เชื่อเลย
ปฏิเสธ
ปฏิเสธรุกลอีมานข้อหนึ่งข้อใดฮุกกลมคือการปฏิเสธครับ
ครับ อืม
เหมือนกับปฏิเสธอัลกุรอานอายะหนึ่งอายะใดฮุกกลมคือปฏิเสธครับ
ครับ
ทีนี้มาเป็นเช่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าการปฏิเสธ การอีมานต่อวันอาคิเราะห์ ต้องอีมานใน3ข้อต่อไปนี้
อ๋อนี่หลักเลยนะพี่น้องมีปากกาดินสอมาจดไว้นะ
นะ หนึ่งอัลอีมานุบิลบะซี การอีมานต่อวันอาคิเราะห์ ต่อวันสุดท้ายยอมิลอาคิร ต้องอีมานในเรื่องของการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มนุษย์เวลาตายไปแล้วเนี่ยจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากะมาบะดะนาอัวละคันติน นุอีดุฮูวะดันอะลัยนาอินนากุนนาฟาอิลีน
อืม
อันนี้อัลลอฮฺบอกชัดเจนว่าดังเช่นเราได้ให้มีการเกิดขึ้นมาในครั้งแรก
ครับ
อัลลอฮฺสร้างขึ้นมา เราจะให้มันกลับมาขึ้นมาอีก ที่เราเคยสร้างมาแล้ว
อืม
แล้วมันก็ สูญสลายไปแล้วพระองค์ก็จะกลับให้ขึ้นมาอีกวะดันอะลัยนา มันเป็นสัญญาณแห่งเรา อินนากุนนาฟาอิลีนแท้จริงเรานั้นย่อมเป็นผู้กระทำสิ่งนี้อย่างแน่นอน
อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮ์บอกชัดเจนนะครับว่า การอีหม่าน ที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย เป็นหนึ่งในอีหม่านที่ผู้ปฏิเสธเนี่ย เขาปฏิเสธเรื่องนี้นะ
อืม
เรากลายเป็นผุยผงแล้วเป็นกระดูกเนื้อหนังมังสาเน่าเปื่อยแล้วเราให้มีได้ แล้วจากให้มีเนี่ยให้ฟื้นขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแปลกอะไรอ่ะ
อืม
นะ ฉะนั้น การอีหม่านต่อยอมิลอาคิร คือการอีหม่านในการที่เราจะต้องเชื่อว่ามีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราไม่มีหลักการว่าด้วยเรื่องเวียนว่ายตายเกิดนะคุณเอม
ใช่
ไม่มีภพนี้ภพนู้นภพหลายภพไม่มีนะ เราเป็นคนสองโลกฮะ โลกดุนยากับโลกอาคิเราะห์
ครับ
เราเป็นคนสองโลก แปลว่าโลกอาคิเราะห์เนี่ยใช้คำว่ายะมิลอาคิรวันสุดท้ายแปลว่าวันที่ไม่มีหลังจากนี้แล้ว เขาเรียกวันสุดท้าย ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง อัลอีมานุบิลฮิซาบิวัลญะซา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เมื่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรล่ะ เรื่องของการไต่สวนอัลฮิซาบ อัลญะซาเรื่องของการตอบแทน
อืม
เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ยูฮาซาบุลอับดอะลาอามัลิฮ์วะยูยาซาอะลัย มนุษย์บ่าวของอัลลอฮ์จะต้องถูกไต่สวนจากภารกิจการงานของเขาและเขาจะได้รับการตอบแทนจากสิ่งนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้บอกเอาไว้ในกุรอานหลายตอนฮะ อัลลอฮ์บอกสิ่งที่น่าสนใจที่บอกวะนอดะอุลมาวาซินอัลกิสลิยอมิลกิยามะฮ์ ฟะลาตุซลัมนัฟซุนชัยอะวะอินกานะมิสกอละฮับบะมินคอรดัลอะตัยนาบิฮาวะกะฟาบินาฮาซิบิน
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าเราตั้งตราชูที่เที่ยงธรรมมาวาซิน ตราชูที่เที่ยงธรรมวิลบิลกัสติ ลิยอมิลกิยามะฮ์สำหรับวันแห่งการฟื้นคืนชีพ
ครับ
ฟะลาตุซลามุนัฟซุนชัยอัน อัลลอฮ์บอกว่าชีวิตใดก็ตามแต่ลาตุซลัมเขาจะไม่ถูกอาธรรม แม้เพียงสิ่งเดียว ลาตุซลามุนัฟซุนชัยอันอันนี้เป็นนะกิเราะห์
อืม
แปลว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามแต่อัลลอฮ์จะไม่อาธรรมกับเขาเลยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ว่า อธิบายต่อกุรอานละเอียดอ่อนมากว่าอินกานะมิสกอละฮับบะมินคอรดะลิน ถึงแม้ว่า น้ำหนักมันจะเล็กเท่าเมล็ดพืช
อืม
เรากิน มะเขือเนาะ
ครับ
เราเห็นเม็ดมะเขือไหมนิดเดียวนะ
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าฟาลาตุซลามูนัฟซุนชัยอันอัลลอฮ์จะไม่อาธรรมต่อชีวิตหนึ่งชีวิตใดแม้เพียงสิ่งเดียว ขยายต่อว่าวะอิงกานามิสกอลาฮับบะตินมินคอรดัลถึงแม้ว่าไอ้เจ้าสิ่งนั้นน่ะมันจะเล็กเพียงเท่าเมล็ดพืชก็ตาม
อืม
โอ้โห อะไตนาบิฮา ฉันก็จะนำมันมาถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะเล็ก เท่าเมล็ดพืชอะไตนาบิฮาเราก็จะนำมันมาไต่สวน วะกะฟาบิฮาฮาซิบีนและเป็นที่พอเพียงแล้วสำหรับเราที่จะเป็นผู้ชำระสอบสวน
อืม
อายะนี้พูดชัดเจนนะ
ครับ
หนึ่งเราเชื่อวันแห่งการเราเชื่อว่ามนุษย์จะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมา
อืม
ในการฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาคือการ ไต่สวนและการตอบแทน
ครับ
ประการต่อมาประการที่สาม เชื่อว่าฟื้นคืนชีพ เชื่อว่ามีการไต่สวน
อืม
เชื่อว่าตอบแทนประการที่สามอัลอีมานุบิลญันนะติวันนาร เชื่อเรื่องอะไร เชื่อเรื่องสวรรค์เชื่อเรื่องนรก
สวรรค์ อืม
การเชื่อเรื่องสวรรค์การเชื่อเรื่องนรกมันหมายถึงการที่เรายอมรับว่า บทสรุปของผู้ละเมิดฝ่าฝืนคนชั่วเขาต้องถูกอาซาบในนรก
ครับ
บทสรุปของคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ทำความดีเขาได้รับความสุขในสวงสวรรค์
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นจริง ไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องของการกล่าวอ้างที่บอกสวรรค์ในอกนรกในใจ
อืม
เป็นการพูดเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหรอก
ครับ
มันเป็นเพียงความรู้สึก
อืม
ขัดข้องใจอึดอัด มันเหมือนคนที่ตกนรกอย่างความเข้าใจของคนบางคนที่เข้าใจอย่างนี้
ครับ
นรกมีจริงสวรรค์มีจริง
อืม
เป็นสิ่งที่ถูกสร้างนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
เราต้องเชื่อสิ่งนี้ ประเด็นมันก็คือการเชื่อการอีหม่านต่อยอมิลอาคิร มันมีองค์ประกอบ3ข้อคือ1เชื่อแห่งการฟื้นคืนชีพ
อืม
2เชื่อในเรื่องของการไต่สวนและตอบแทน3เชื่อในเรื่องสวรรค์และนรก ประเด็น ใครปฏิเสธ1ใน3นี้ เท่ากับเขาปฏิเสธ การศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ เมื่อเขาปฏิเสธต่อวันอาคิเราะห์เท่ากับเขาปฏิเสธอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลา
อืม
เห็นไหม
ครับ
มันกระทบกันเป็นโดมิโนเลยเห็นไหม ฉะนั้นเราบอกฉันเชื่อว่าต้องมีการฟื้นคืนชีพ แต่ฉันไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริง
อืม
ปฏิเสธไหมนี่ถือว่าปฏิเสธอีมานต่อยอมิลอาคิร
ปฏิเสธ อืม
ฉันเชื่อว่าฟื้นคืนชีพแต่ฉันไม่เชื่อเรื่องการไต่สวน แปลว่าปฏิเสธ
ครับ
ปฏิเสธอันหนึ่งอันใดจากสามเท่ากับปฏิเสธในเรื่องนี้
อืมแล้วถ้ามากกว่าปฏิเสธ จินตนาการล่ะอาจารย์
ลาไอนุนรอัต วะลาอูซุนุนซามีอัตวะลาอะลาคาตรีกัลบิลบะชร อัลลอฮ์บอกว่าได้เตรียมสวรรค์มาให้กับเจ้าเนี่ยตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินสมองไปไม่ถึง
อืมก็มีบอกคือมีบอกเหมือนกันแต่ก็บอกแค่ลักษณะบางอย่างไม่ได้บอกทั้งหมด
คืออย่างนี้ ไอ้คำว่าจินตนาการเนี่ย มันต้องเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรับรู้
อืม
เราคิดเอาเองแต่สิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้เนี่ยมันไม่ต้องจินตนาการนี่ อัลลอฮ์บอกว่าสวรรค์เป็นยังไงอะ
อืม
นรกเป็นอย่างไรล่ะเชื่อไปตามนั้น
ครับ
มันเกิดคำถามว่าคุณจะจินตนาการไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร
อืม
กุรอานและหะดีษพูดไม่พอเหรอ อัลลอฮ์บอกอาดัตุลิอิบาตีอัสซาลิฮีนมาลาไอนุนรออัตวะลาอูซุนุนซามิอัตวะลาอาลาคาตริกัลบิลบะชัร ฉันได้เตรียมไว้ให้กับบ่าวของฉันซึ่งเป็นบ่าวผู้ทรงธรรมทั้งหลายอาดัตุลิอิบาดีอัสซาลิฮีน อัลลอฮ์เตรียมอะไรวะมาลาไอนุนรออัต
อืม
สิ่งที่ตาเขา ไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
มันเกิดคำถามว่า ไม่เห็นมาก่อนแล้วคุณจะอยากเห็นทำไม
ไม่ที่ผมถามอาจารย์อย่างเงี้ยก็คือ ถ้าคนคิดว่าฉันไปจินตนาการนรกสวรรค์เนี่ย อีกหน่อยคงต้องจินตนาการว่าอัลลอฮ์เป็นแบบไหน
คือการจินตนาการ
มันอันตรายกลัวมันจะอันตรายไง
เนี่ยมันจะทำให้ หมดความเขาเรียกว่าหมดความรู้สึกที่ปรารถนา ในสิ่งนั้นหรือถ้าพูดถึงนรกก็หมดในเรื่องของความหวาดกลัวหมดให้บะหมดในเรื่องของความหวาดกลัวเพราะอะไรเพราะเวลาสมองมันมองเห็นภาพ
อืม
ว่าอ๋อเท่านี้เนี่ย มันก็เลย ทำให้รู้ว่าเท่านี้เหรอ
อืม
ถ้าเป็นลงโทษก็เท่านี้เหรอ คือเวลาสมองไปถึงปุ๊บมันไม่ตื่นเต้นละ มันแปลว่ามันเป็นสิ่งที่พอจะรับรู้ประมาณการได้ว่าแค่ไหน
อืม
นั้นปราชญ์เขาถึงบอกว่าในความละเอียดของหะดีษที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินเพื่อที่เจ้าจะไปสัมผัสว่าถ้าเป็นความสุขก็เป็นความสุขที่ประเภทไม่เคยสัมผัสอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นความทุกข์ก็เป็นความทุกข์ที่ไม่เคยสัมผัสอ่ะ
อืม
มันเกิดคำถามว่าหะดีษชัดขนาดนี้แล้วคุณจะไปทำเพื่ออะไรกัน เก็บความรู้สึกนี้ไว้ไปเจอจริงเองไม่ดีเหรอ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่ากุรอานต้องการจะบอกแบบละเอียด หะดีษต้องการจะบอกแบบละเอียดไม่ต้องมาอึมครึมอย่างนี้ฮะ บอกไปแล้ว
อืม
และไอ้ที่บอกไปแล้วเนี่ยก็มีเยอะแล้วนะ ไอ้ที่บอกไปแล้วเนี่ยก็มีแล้ว
ครับ
เท่านั้นพอ
อย่า เขาเรียกว่าอย่าเยอะ
คือเราไปเวลาเราอะไรไปเกินหลักการเนี่ยมันเกิดปัญหา
อืม
เอาเป็นว่าเราเชื่อ
ครับ
เราอีหม่าน ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเราในสิ่งที่สุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ได้อธิบายให้กับเรา พอแล้ว ผมเชื่อว่านี่คือวิธีการที่ปลอดภัยที่สุด
อืม
เพราะว่า ถ้าหากว่าเรายังเกินเลยต่อสิ่งที่ศาสนาได้บอกเอาไว้เนี่ยมันอันตราย ทีนี้เรามาสรุปตรงนี้ มันมี สิ่งที่ อยากจะได้ ให้เราได้เห็นภาพ กุรอาน ได้ฉายภาพ ในสิ่งที่มันสะท้อนถึงอะไรถึง ความน่าสะพรึงกลัว ในการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาที่มีต่อผู้ที่ละเมิดฝ่าฝืน
อืม
ดูกุรอานใช่ไหม กุลละมา นาฎิยะตยุลูดุฮุมบัดดันนาฮุมจุลูดันฆอยรฮะ ลียซูกุลอาซาบ นิสา56 เปิดดู
อืม
อัลลอฮ์บอกว่ากุลละมานาฎิยะตจุลูดุฮุม คราใดที่ผิวหนังของเขาสุก นาฎิยะตแปลว่าผิวหนังสุก
อืม
ไอ้ที่มันสุกเนี่ยมันไม่ได้บ่มนะ
ครับ
เขาไม่ได้ไปบ่มเหมือนไอ้มะม่วงนะ
อืม
สุกนี่เนื่องจากไฟ และน้ำร้อนประหนึ่งน้ำทองแดง
อืม
กันมูล กุรอานบอก สุก เวลามันไปกระทบกับผิวหนังเนี่ยนบีบอกว่ากุรอานบอกว่าคราใดที่ผิวหนังสุก แปลว่าจากความร้อน บัดดัลนาฮุมจูลูดันไกรฮา เราก็เปลี่ยนผิวหนังใหม่แก่เขาซึ่งมิใช่ผิวหนังเดิม
อืม
ทำไมรู้ไหมคุณเอม
เจ็บไง
ผิวหนังของเราเนี่ยนะ เวลามันเจ็บถึงที่สุดแล้วมันจะหมดความรู้สึก
อืมเอาใหม่
เวลามันไหม้จนแบบตายแล้วเซลล์มันตายแล้วเนี่ย
ใช่
ลองเอาเข็มไปทิ่มมันรู้สึกหรอ
อืม
มันหมดความรู้สึกแล้วอัลลอฮ์ต้องการจะบอกว่าไอ้คนที่มันเจ็บจนถึงที่สุดจนไม่เจ็บแล้วเนี่ยอัลลอฮ์เปลี่ยนให้นับหนึ่งใหม่
อืม
ให้สัมผัสกับความเจ็บใหม่ยูลูดันไกรระฮาเปลี่ยนหนังใหม่โดยที่ไม่ใช่เอาหนังเดิมเอาหนังใหม่มา ใส่มาใหม่เพื่ออะไร ลียาซูกุลอาซาบเพื่อพวกเขาเหล่านั้นจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดแห่งการอาซาบ ใช้คำว่าซูก
อืม
ลิ้มรสความเจ็บปวดแห่งการลงทัณฑ์ เราเนี่ย ไม่ต้องอะไรหรอก น้ำร้อนหยดที่มือหยดหนึ่งเนี่ยแวบเข้าหัวใจเลยนะ แวบเลย
นี่ไม่ต้องอะไรอาจารย์เนี่ยน้ำร้อนเนี่ยตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยยังกินได้ไม่เยอะเลย
ความที่
ยังค่อยๆซดเลย
แวบเลยอ่ะ แล้วนี่โอ้โหฉายภาพ
สุก
แบบน่ากลัว
นะ
แบบน่ากลัว
อืม
อีกสักหน่อยไหมเวลากุรอานบอกเนี่ย ฟัลลซีนะกะฟารูกุติอัตละฮุมซิยาบุนมินนาร ยุซับบุมินฟาวกิรูซิฮิมอัลฮะมีม ยุศฮารบิฮิมาฟีบุนูติฮิมวัลจุลูด วะละฮุมมะกามิมินหะดีดกุลละมาอาราดูอัยยะครุจูมินฮามินกัมมิน อูอีดูฟีฮาซุบฮานัลลอฮ์ อูอีดูฟีฮาวะซูกูอาซาบัลฮารี อัลลอฮ์บอกว่าสำหรับผู้ปฏิเสธเนี่ย มันจะมีอาภรณ์เสื้อผ้า ที่ทำด้วยไฟ
อืม
ที่ถูกตัดเฉพาะตัวของเขาเลย
ครับ
กุติอัตละฮุมซียาบุนมินนาร์ โอ้โหเสื้อเป็นไฟอ่ะ
อืม
เสื้อที่มันถูกหุ้มด้วยไฟอ่ะ
ครับ
ยุซับบูมินฟาวกีรุอูซิฮิมอัลฮามีม น้ำร้อนเดือดจะถูกเทราดบนศีรษะของเขาบนหัวเขา ยุสฮารบิฮีมาฟีบูตูนิฮิมวัลจุลูดสิ่งที่อยู่ในท้อง ราดลงไปนะ สิ่งที่อยู่ในท้องและผิวหนัง มันจะละลายมันจะละลายด้วยความร้อน ด้วยน้ำเดือด ด้วยกับอะไรมาฟีบูตูนิฮิมวัลจุลูดเพราะ ไอ้ความร้อนที่มันโดนผิวหนังที่มันเข้าไปข้างในเนี่ยมันละลายหมดเลย วะละฮุมมะกอเมีย มะกอเมีย สำหรับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มันจะถูกทุบด้วยค้อนเหล็ก กุลละมาอารอดูอายะครุยูมินฮาทุกครั้งที่เขาต้องการจะออกไปจากนรก
อืม
อุไอดูฟีฮาก็ถูกนำกลับมาใหม่ วาซูกุลอาซาบัลฮารีกอัลลอฮ์บอก พวกเจ้าจงลิ้มรสมีเสียงกล่าวซูกู จงลิ้มรสอาซาบัลฮารีกแปลว่าลิ้มรส ความร้อนไฟที่มันโหมกระหน่ำ บนเจ้า
อืม อันนี้สำหรับผู้ปฏิเสธด้วยนะครับ
ปฏิเสธ วันฟัลลซีนะกัฟรู
อืม
เวลาเราเห็นภาพที่อัลลอฮ์บอกว่ามันถูกสวมเสื้อที่มันถูกถักทอเตรียมไว้ด้วยกับอะไรด้วยกับไฟ อาภรณ์ที่ทำด้วยไฟ ถูกตัดเตรียมไว้ ถูกราดบนศีรษะด้วยกับน้ำร้อน ที่ มันโดนทั้งร่างกายแล้วก็เข้าลำทรงลำไส้นี่มันละลายหมดเลย
อืม
ถูกทุบด้วยค้อน
ครับ
ทุกครั้งที่จะหนีออกก็ถูกลากเข้ามาใหม่แล้วก็ต้องลิ้มรสความแผดร้อนของไฟนรก
อืม
อายะนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเห็นภาพเยอะกว่านี้ผมบอกเลย แค่นี้ก็อยู่ไม่ติดแล้ว ผมบอกว่าเราวันนี้ลองเอาเทียนแล้วก็เอามือไปลนหน่อย
สัก3 วินะ
โอ้โห
มันถึง3 วิแล้วมึงจะ
อยู่ไม่ผมว่าอยู่ไม่ได้อะ
อืม
แล้วนี่สภาพเหมือนกับมันอยู่ใจกลางนรกอะ ข้างบนก็น้ำร้อน ฮะ
ครับ
ในกุรอานอายะบางอายะบอกว่ามันเหมือนกับน้ำทองแดงที่ร้อนมาก
อืม
ราดลงไปนี่สุกหมดเลย ละลายหมดเลย
ครับ
นะคะในการ เสื้อที่เราใส่เสื้อธรรมดาเรานะใส่แบบแน่นๆตัวนี่อึดอัดเนาะ
มีเสื้อไฟ อืม
ไอ้นี่เสื้อไฟอ่ะ
ซุบฮานัลลอฮ์
นั้น เพราะว่าภาพเหล่านี้เนี่ย กุรอานได้บอกไว้ชัดเจนว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัว
อืม
สรุปความก็คือ การอีหม่านต่อสิ่งนี้มีองค์ประกอบอยู่3ข้อ 1. อีหม่าน ในเรื่องของการฟื้นคืนชีพ 2. อีหม่านในเรื่องของการไต่สวนตอบแทน
ครับ
3. อีหม่านในเรื่องของผลแห่งการไต่สวนตอบแทนคือนรกและสวรรค์ เชื่อในความสุขที่อัลลอฮ์จะให้ในสวงสวรรค์เชื่อ ในความทุกข์ที่จะถูกทรมานในขุมนรก
อืม
เหล่านี้ เป็นการอีหม่านเกี่ยวกับวันอาคิเราะห์
ครับ แหมเหลืออีกสัก2-3 นาทีจะทันไหมนะอาจารย์อธิบายยาวหรือเปล่า
ครับ อะไรเอ่ย
วะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิจะมีเอางั้นเป็นสัปดาห์หน้าไหม
โอ้ยาว อันนี้คงต้อง
เอาคร่าวๆก่อน
คืออย่างนี้อายะนี้แปลว่าอย่างนี้สู่เจ้าทั้งหลายจงยึดสายเชือกแห่งอัลลอฮ์
ครับ
โดยพร้อมเพรียงกันยะมีอันแปลว่ายึด
อืม
ทั้งหมดเนี่ยยึดในสายของอัลลอฮ์วะลาตะฟัรรกูแล้วก็อย่าได้แตกแยกกัน
อืม
ประเด็นคือยึดสายเชือกของอัลลอฮ์แปลว่าอะไร
ครับ
อย่าแตกแยกจากอะไร
อืม
ซึ่งเราต้องเข้าใจ
ต้องมีพื้นฐาน
เพราะว่าอยากจะอธิบายว่าจริงๆแล้วอายะนี้ไม่ได้สอนให้เรารวมกันแบบขาดสติ
อืม
รวมกันแบบขาดคุณภาพ
ครับ
ผมเคยบอกว่า พลังของผู้ศรัทธาไม่ได้เกิดขึ้นจากปริมาณครับ แต่พลังของผู้ศรัทธาเกิดขึ้นจากคุณภาพและอีหม่านครับ
อืม
จำหะดีษบทนี้ได้ไหมก่อนจะอธิบายอันเนี้ยนบีบอกว่าในยุคสุดท้าย
ครับ
มุสลิมจะอยู่ในสภาพที่เหมือนสำรับอาหารถูกรุมกินโต๊ะ
อืม
ซอฮาบะห์ถามว่าเพราะอะไร จำนวนเขาน้อยเหรอนี่บอกไม่ได้น้อยมากแต่มันมากแบบกูซาอันกับกูซาอัเซล มันมากแบบผักตบชวา
อืม
มันมากแบบไอ้ฟองน้ำที่มันอยู่ในทะเล
แล้วเขาบอกว่าไงนะอาจารย์อาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย มันตอบโต้ไม่ได้
มันถูกกินไง
ใช่ไหม มันถูกกินมันตอบโต้อะไรไม่ได้อืม
มันถูกกระทำไงมันเป็นผู้ถูกกระทำการที่มุสลิมเป็นผู้ถูกกระทำการเรียกร้องไปสู่สร้างจำนวนให้มากผมบอกว่านี่คือการเรียกร้องไปในทิศทางที่ผิด เราจะอยู่ในสภาพที่เป็นผู้ที่ไม่ถูกกระทำตราบใด ก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์
อืม
การมีอีหม่านอย่างมีคุณภาพไม่ต้องมีปริมาณเยอะหรอกแต่ให้มีคุณภาพ มีคุณภาพเหมือนทหารหาญในสงครามบาดัร อย่ามีปริมาณมากเหมือนทหารหาญในสงคราม อูฮุด
อุฮุด
เพราะมันเห็นภาพชัดเจนว่าปริมาณมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าเราจะได้ชัยชนะ
อืมถ้าไม่ยึดมั่นในคำสั่ง
ถ้าไม่ยึดมั่นและอยู่ในอีหม่านที่ถูกต้อง
ในหลักการ
ฉะนั้นอายะนี้จะเอามาอธิบายครับ
อัลลอฮ์เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยอินชาอัลลอฮ์นะพี่น้องครับมา
ครับผม